ทีเด็ดบอลเต็งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2023-2024 ไบรตันเปิดรัง ดิ เอเม็กซ์ สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดในค่ำคืนวันเสาร์ที่ 26 สิงหาคม 2566 เวลา 23:30 น.ตรงด้วยกันนะครับ เจ้าถิ่นทัพนกนางนวลไบรตันโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงล่าสุดเอาชนะวูฟแฮมตัน 4-1 ทำให้ทีมผงาดขึ้นไปครองจ่าฝูงของตารางคะแนนในเวลานี้หลังจากมีลูกได้เสียที่ดีกว่า อีกทั้งสถิติ 5 นัดหลังสุดของทีมทำได้ชนะ 3 แพ้ 2 ถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้จะไม่มียาคุบโมเดอร์ที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บ ส่วนผู้เล่นที่ติดโทษแบนไม่มีเข้ามาเพิ่มเติมแต่อย่างไร ผู้เล่นที่เหลือสามารถลงสนามได้อย่างพร้อมเพรียงนะครับ ทางด้านทีมเยือนทัพขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดถือว่าโชว์ผลงานได้อย่างเฉียบขาดในเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ในนัดล่าสุดที่ผ่านมาโดยสามารถเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปถึง 3-1 มาแบบเกินคาด นั่นทำให้สถิติ 5 นัดหลังสุดของพวกเขาทำได้ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ถือว่าการชนะหนนี้เป็นหนแรกในรอบ 5 นัดหลังสุดเลยทีเดียวนะครับสำหรับสภาพความพร้อมก่อนลงฟาดแข้งในเกมนี้ไม่มีตัวเจ็บ หรือตัวติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมแต่ไม่สามารถใช้งานนายเยฟอาเกิร์ตที่ติดโทษแบนในนัดล่าสุดได้ แต่อย่างไรนะครับทางนักเตะตัวหลักก็สามารถลงสนามได้อย่างเต็มสูบสำหรับบทวิเคราะห์คู่นี้เจ้าถิ่นทัพนกนางนวลฟอร์มกำลังเข้าตาอย่างมากหลังจากเอาชนะคู่แข่งได้ติดต่อกันทั้ง 2 เกมติด จนพาทีมทะยานขึ้นครองจ่าฝูงชั่วคราวในเวลานี้ ถึงอย่างนั้นก็ตามทีมจะประมาทไม่ได้เด็ดขาดเพราะคู่แข่งที่เจอในวันนี้ก็ดีกรีไม่ธรรมดาเช่นเดียวกัน ต้องรักษามาตรฐานให้ดีที่สุด หากแผ่วเกมลงอาจจะพลาดท่าเสียทีเอาได้ง่ายๆเช่นเดียวกันนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนทัพขุนค้อนโชว์ฟอร์มได้เกินคาดหลังจากเอาชนะเชลซีในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่ผ่านมา และถือว่าเริ่มจูนกันเข้าขาได้แล้วนะครับหลังจากได้นักเตะอย่างเจมส์วอร์ดพาวเข้ามาเสริมทัพทำให้ทีมอันตรายขึ้นมาอย่างมากในการต่อบอลในแดนหน้า และงานนี้ยังคงฟอร์มเก่งได้เหมือนนัดก่อน โอกาสมีแต้มติดมือแน่นอนนะครับหากว่าจะฟอร์มการเล่นและศักยภาพของนักเตะทั้ง2ทีมแล้วแมตช์นี้ถือว่าเป็นเกมวัดใจของเจ้าถิ่นทัพนกนางนวลไม่น้อย หากพวกเขาเอาชนะได้ไม่แน่ว่าตำแหน่งจ่าฝูงก็ยังอาจจะไม่เปลี่ยนมือ อีกอย่างทีมก็หวังชัยชนะในถิ่นของตัวเองเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ส่วนทางด้านทัพขุนค้อนฟอร์มกำลังเข้าขาเล่นกันได้ใจ หากสติไม่หลุดจากการโดนบุกและพลาดท่ากันเองก็มีลุ้นมีแต้มเช่นเดียวกันนะครับ อย่างไรก็ตามแล้วหากดูจากรูปเกมที่ผ่านมาดูท่าแล้วไบรตันน่าจะมีดีเบียดชนะได้แบบเฉียดฉิวเลยนะครับ และผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือไบรตันเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยสกอร์2-1 ฟันธงครับผม และถ้าท่านใดต้องการเข้ากลุ่มทีเด็ดฟุตบอลสเต็ปฟุตบอลเต็งสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นึกถึงทีเด็ดฟุตบอล นึกถึง onestepthep.com นะครับ